โอเคครับ เดี๋ยวดูเล่มจริงก่อนสักนิดแล้วกันครับเพราะก็จะได้เห็น ที่มาที่ไปอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ แผนการศึกษาแห่งชาติปกติแล้วแผนการศึกษาแห่งชาตินั้นจะเป็น เราก็จะเรียกว่าเป็น medium plan ก็คือเป็นแผน ระยะกลางปกติแล้วก็คือจะเป็นแผน ระยะ5 ปีเหมือนกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าแผนการศึกษาแห่งชาติในฉบับนี้นะครับก็จะมีลักษณะของ การที่ ออกมาให้สอดคล้องกับในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แต่ว่า ในขณะที่ทำแผนการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะครับ ปี 60 ถึงปี 79 เนี่ยขณะนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยกำหนดพ.ศ.ไว้ แต่เดิมเนี่ยก็คือปี 60 ถึงปี 79 แต่ว่าเมื่อประกาศมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อประกาศมาจริงๆแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยนะครับก็จะเริ่มปี 61 ถึงปี 80 ดังนั้นไอ้ตรงส่วนแรกที่เราควรจะต้องมีความรู้ก็คือในเรื่องของพศเนาะในเรื่องแผนการศึกษาแห่งชาติ 60 ถึง 79 ถ้าเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็บวกไป อย่างละ1นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาก่อนนะครับอันนี้คือที่มาซึ่งมันเป็นครั้งแรกของแผนการศึกษาแห่งชาติที่มีระยะเวลา ยาวนานที่สุดนะครับก็คือออกมาเพื่อให้รองรับในส่วนของ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีแต่ว่ายุทธศาสตร์ชาติปีเนี่ยจะเริ่มปี 61 ถึงปี 80 นะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นแรกนะครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปด้านในเนาะ สาระสำคัญของ แผนการศึกษาชาติเนี่ยนะครับก็จะอยู่ ในส่วนของ ในส่วนของคำนำนะครับลองมาดูในคำนำสักนิดในคำนำเนี่ยมันก็จะมีการบอกร่องรอยนะครับในเรื่องของ ที่มาที่ไปในเรื่องของการที่เราจะทำแผนการศึกษาชาติเนี่ย แผนการศึกษาชาติเนี่ยนะครับเป็น product ของสภาการศึกษา นะครับเราจะเห็นได้ไหมครับเนี่ยตัวสีดำเนี่ยนะครับก็คือเป็น สภาการศึกษาเนี่ยจะมี product สำคัญนะครับ อยู่2ส่วนหลักๆนะครับก็คือ1ก็คือเรื่องแผนการศึกษาแห่งชาติกับ